ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจฝากขายฝากเช่านะคะเรานะคะดูแลอสังหานะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาของนักลงทุนนะคะนักลงทุนนายทุนทั้งหลายนะคะที่สนใจอยากได้พื้นที่อาคารตรงไหนบริเวณไหนนะสามารถติดต่อทักที่ช่องทางเพจของเราได้นะคะหรือลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะเช่าโซนไหนซื้อโซนไหนนะคะก็สามารถทักที่เพจของเราได้นะคะเรามีนะคะอสังหาที่น่าลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะในหลายๆโซนนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะใครสนใจสามารถทักที่ช่องทางเพจ YouTube TikTok Instagram Line แอดนะคะแล้วบริต่อด้านล่างนะคะหนุ่ยฝากไว้ให้นะคะหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราหรือข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับอสังหาได้ที่ช่องทางต่ออื่นๆที่เรานำเสนอให้ข้างต้นแล้วนะคะ สำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจจะฝากขายฝากเช่านะคะเรารับดูแลนะคะเราทำการตลาดให้อย่างเต็มที่ทุกแปลงนะคะเราลงสนามจริงแบบนี้นะคะวิเคราะห์ราคานะคะทำการตลาดนะคะแล้วก็หาราคากลางนะคะเพื่อให้ท่านประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะทำเลที่เราเลือกทุกแปลงเป็นทำเลที่ดี เหมาะสมนะคะน่าลงทุนด้วยราคาที่เหมาะสมและทำเลที่มีศักยภาพทุกแปลงนะคะที่เราเลือกสรรมานะคะเพื่อตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนทุกท่านในวันนี้นะคะใครสนใจสามารถทักเราได้นะคะที่ช่องทางต่างด้านล่างแบบนี้นะคะ